สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึง เลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ เมื่อนี้นะครับ สิพาพี่น้องมาเลาะ ตลาดนัดงัวบ้านยางนะครับตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเมื่อนี้เป็นบ่ายวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 นะครับ มา เบิ่งงัว ดำนะครับ มาเบิ่งแบงกัดแองกัดวากิวนะครับตอนนี้นะครับ ที่เห็นเข้ามามีบ่หลายตัวได้พี่น้องนะครับ เห็นมา2ตัวแล้วนะครับ ตัวหนึ่งเขากินกำไรกันไป2ทอดละทอดละพันกว่านะครับ อีกตัวหนึ่งบ่งามนะครับเป็นงัว นางนะครับแต่บ่งามนะครับราคาแพงหลาย กำลังสิเดินออกไปพี่น้องนะครับ มาเห็นแม่นี่นะครับ เพิ่นเอาใส่รถมาถึง เมื่อกี้เองนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับกำลังเอาลงรถนะครับ จะเป็นแองกัส หรือจังใด นะครับเดี๋ยวราคา เพิ่นว่าจังใดเข้าจังถามไทยกัน ทองไล่นะครับ ทองไล่ขาว
แสดงว่ามีลูกสอง ถ้ามีลูกท้องไล่ว่าผู้หญิงคือกัน
โอ้แนวนั้นบ่
แต่ท้องบ่ไล่นี่บ่มีลูก
โอ้ ทองไล่นี่บ่มีลูก คันแนวนี้แสดงว่ามีลูกแล้วทองไล่นี่เห็นอยู่บ่นี่ โอ้ เท่าใดเพิ่นว่า 17,000 บ่ 17,000 เบิ่ง กำลังเอาเข้าไปข้างในนะพี่น้อง คนสนใจหลายอยู่นะครับงัวดำตัวนี้ คุณ เข้าไปข้างในเฮาบ่มีเกิบบูดนำก้นเพิ่นบ่ได้แล้ว ยุทธการตามหางัวดำนะครับตลาดนัดบ้านยาง ตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นะครับเนี่ย เฮาคือสิไปได้ เพิ่นเอาไปไกลเหลือเกินเบิ่งติล่ะ เฮ้ยจูงไปบึบบึบปันมาสิบ่ขายเลย นั่นน่ะ เลยตะโกนถามเอา
เอา65ได้บ่เอาไปปูกัน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ต้องรอไปทางนี้พี่น้อง คนสนใจหลายแม่นี่ แม่น้อยก็ยังอยู่อยู่นะครับ แม่นั้น อันงัวเถิกหลายๆนะครับ งัวเถิกงัวแดง หลายอีหลีนะครับ แต่ว่าที่มามื้อนี้ สิมาเบิ่งงัวดำนะครับพี่น้อง จะเป็นแองกัสแบงกัสหรือจะเป็นวากิว ตามกันตามกัน แม่มาเมื่อกี้คนสนใจหลาย กำลังเว้าราคากันอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ เอามาสองตัวแม่ เอามาสองตัว นี่แม่นึงนี่ นี่ก็แม่นึงเอามา นี่ มีเบอร์นำเด้นี่ ตีเบอร์มานำนะครับนี่ เป็นงัวฟาร์ม ตัวนี้เป็นงัวฟาร์ม นี่ เพิ่งมาฮอดนะครับ กำลังเป็นที่สนใจ
วันนี้นี่เด้
โอ้ 18,000
18,000
18,000 18,000 เป็นแองกัสบ่ งัวสาวเลย งัวสาวเลยบ่ครับนี่
แม่นครับ แม่น
18,000 เบิ่งเทื่อละพี่น้อง
ปลาเนี่ยเขาของนี่เนาะ ปลาเนาะ เออ ขายแล้ว
ขายแล้วบ่นี่ ยังอยู่
ครับ
ขายตัวใด ขายตัวนู้นบ่
ครับ ขาย
เอา 12,000
ให้หลายปานใดก็ ให้หลายปานใด
เกี่ยวเอาเป็นเด้อ
12,000 ว่าติ
ขายฟอเลย ฟอ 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 ขายฟอเลย
6,500 จับเข้าไปแล้วจีนเลยพี่
ขายเลยไหม
ตัวนั้นขายแล้ว 6,500 บ่
บ่ครับ ขาย 20,000
ฮะ
จับไปอยู่แล้วจะบ่จับให้เรา
เท่าไหร่ตัวนั้น
เอาเลยครับ 20,500
20,500
เอาเลยป๋า สีดเลยครับ
เขาเรียกเท่าไหร่ตอนแรก
ผมบอก 22,000
22,000
เสียนมาบอกแจ้งให้เจ้าเสียใจแล้วพี่ เอาเลยครับ
22,000 ได้ 20,500 ตัวนี้ นี่
โอ้ย คนขายไป
ให้หลายปานใดครับ
ซื้อมาบอกหลาย
2,500 ไป ถ้าบอก 2,000 3,000
มาเอามาให้ในวิสา
3,000
ให้ 13,000 โอ้
เอาไหม เอาของขายดีๆ
เอาตัวนี้ใส่กันป๋าไว้ ให้ผมตัวไหนเอาอะไร
ช่วงนี้สายพันธุ์เนื้อนี่เป็นราคาพี่น้อง แองกัสแบงกัส
โอ้เยี่ยมดีเลย เอาสำนันเลยป้า เอาสำนันเลยป้า ตัวนี้ก็ผมซื้อแพงแล้วนี่
อันนี้เป็นเล่บ่
แม่ครับเป็นเล่
เฮาซื้อไปเชือดบ่ยังไง ไปขุนต่อเนาะ
เอา700ผมขอแน่ ลงให้แบบจะขายให้กันโลดล่ะที่ตวนกันในที่หน้าผมได้ที่ผมก็จัดมาให้อีก
คุยราคากันอยู่ 15,700
เอา700
จาก 18,000
ผมก็ซื้อผมซื้อที่ละซ้ำที่ต้นสารให้ 5,500 เอาโอเคเขียนมา
เหลือ 15,500 เอาแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง ซื้อง่ายขายคล่องงัวเนื้องัวดำ
ง่ายพวกง่ายกันเลยนะ
15,500 โอ้
ไปก็ง่ายมันก็เป็นตัวซื้อแล้วไปจังซื้อหาเงิน
งัวดำ งัวดำเป็นราคาช่วงนี้ ขายง่ายกว่างัวแดงตัวนี้
แม่นครับมันก็ที่เนี่ยมันซื้อก็ร้อย
บ่เห็นว่ากิวเนี่ยบ่ ลูกว่ากิวบ่เห็นเลย
บ่
ตัวนี้ยังอยู่นี่เพิ่นเอิ้น 14,500 แต่ว่าโค้งมันหน่อยพี่น้อง
เอาของตลาด
ผมให้เขา 10,000 เขาบ่ขาย เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มาเบิ่งตัวใดขายตัวนั้นผมก็ได้ บ่ทันได้อาปากซ้ำ เพิ่นเอาเบิดแล้ว 15,500 นะครับพี่น้อง อู้อู้ กำลังฉีดสี นี่นะครับ ว่าจะเป็นงัว เนื้อ
AB
AB
ใส่ใบคนละตัว
ซื้อไปไสครับนี่
ไปเวียดครับ
ไปเวียด โอ้ ซื้อไปเวียด
ได้ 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 ได้
ครับ เดี๋ยวแกเมื่อเขาบ่อยาก
ได้ ได้
นะ มื้อนี้
โอ้ เอากลับบ้านมานี่ ลงบินแล้วก็เอากลับบ้านก่อน มื้ออื่นยังมาส่ง
บ้านก็บ่ไกลนะครับ
เงินก็บ่ทันได้จ่ายแม่นบ่
เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 4 เบอร์ 5 25,000 กับ 15,500
25,000 กับ 15,500
ได้ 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 ได้
ว่าแต่เต็มเอาเบิด
ลงทางเขาคอกเลย บ่ได้กินไก่
เรียบร้อย เรียบร้อย โรงเรียนเวียดพี่น้องนะครับนี่ 15,500 โตแดง 20,500 จาก 22,000 เหลือ 20,500 นะครับนี่ งัวดำขายดีแฮงพี่น้อง ว่าแต่ลงรถมาคนแล่นนำก้นเลย ตัวนี้ผมให้เขา 10,000 เขาบ่ขายนี่ ผมว่ามันแคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเลี้ยงในคอกอะพอเลี้ยงอยู่ มันบ่ใหญ่ไหมพี่น้อง มันคนละทรงกันเลยนั่น เป็นงัวฟาร์ม 14,500 นะครับ ตัวนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวดำนะครับ งัวแดงกะซื้อขายกันอยู่หรอกครับ เป็นงัวเต็มๆ นะครับ งัวเถิกหลายๆ นะครับ ตัวใดเต็มๆ นี่ คันเต็มแนวนี้นะ เห็นบ่นั่น ฉีดสีเรียบร้อย นั่นก็ฉีดสีเรียบร้อยนะครับนั่น แต่ขอให้มันอ้วนมันเต็มนะครับ แต่ว่าที่มามื้อนี้คือมาเบิ่งงัวดำนะครับ หางัวดำ แต่ว่าถืกตาสองโตนั่น อันเขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วนะครับ กำลังจะกลับเด้ เมื่อกี้พอดีเห็นเพิ่นเอาใส่รถมาก็เลยแล่นลงมาอีก นี่ก็เป็นงัวพื้นบ้านนะครับพี่น้อง เป็นงัวแดง อุ้ย อู้ อู้ นี่ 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 ดื้อ ดื้อ ดื้อเดี๋ยวไปเวียดเด้อ บ่ดื้อก็ไปเวียดคือเก่า งัวเถิกหลายพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ระบายงัวเถิกออกมาสนั่นพันพื้นเลยช่วงนี้ งัวเถิก แต่ตัวเต็มๆ ก็ขายง่ายอยู่ได้ล่ะ แต่ว่ากำไรบ่หลาย นี่ก็งัวเถิก หำโอนต้นเอ็นเตนอยู่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ของอันนั้นเนาะ ของเมียน
นะ อ่ะ ขอบคุณหลายนะครับ บ่ายมื้อวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 เพิ่งเห็นงัวดำสามโตนะครับ แต่ว่าสองโตที่ถืกตากะบ่ทันเขานะครับ อันที่ยืนดำๆ มีเบอร์ฟาร์มอยู่ข้างโตนั่นกะแพงหลาย แต่ว่าคันได้หมื่นสิเอาเมือนำอยู่นะครับ เพิ่นบ่ทันลงนะครับ ราคา นี่ละ งัวกำลังเข้านะครับพี่น้องนะครับ จริงๆ นัดกะมื้อวันอาทิตย์นะครับ เป็นนัดมื้อวันอาทิตย์เนาะ ตัวพี่น้องที่เอางัวมาขายก็เริ่มเข้ามาแต่มื้อนี้ละ บ่ทันเห็นอีกเลยนะครับ งัวดำพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ละเนาะนะครับ มื้ออื่นเช้าจั่งสิพามาเบิ่งใหม่ คันฝนบ่ตกเด้ คันฝนตกกะบ่ได้มา <laughs> ขี้โคลนหลายๆ ลงไปบ่ได้นะครับ มื้ออื่นเช้ามาอาจสิเห็นพวกวากิวน้อยก็ได้นะครับ งัวดำนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเห็น พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ